<ส>้าก่อนไว้เส้าเทียงคือพ่อของเจ้า,าซึ่งเป็นสหายรักของจางฟูเจินหัวหน้าพักกีเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา่ส2ปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเส้าสีเฉียนแม่นาง1ิสแห่งสำนักกิเลนเขาซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้งนําใกล้เมืองเลี้ยงขุนซึ่งมีที่ตีเสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้นำไปฆ่าได้พบข้าลีเสียซุวยขอที่จะเจอเจ้าซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก,ก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของจางฟู่เจินจนข้าไึ่ขึ้นได้ถึงวันจางมาเจอแม่เจ้าพาบ ผมหมอี่ลุงขอเชิญชวนเพื่อนๆมาร่วมใส่ชุดนักเรียนเพื่อต้อนรับรุ่นน้องสู่แดนสวนในวันมหัศจรรย์วันสุภาพบุรุสดรสวนกุหลาบรุ่น95ร่วมกันพาน้องน้อง,องรุ่น1-6สู่แดนสวนของเรานะครับผมยังจําได้ว่าวันแรกที่ใส่ชุดนักเรียนสวนกุหลาบผมมีความภาคภูมิใจมากครับได้หวังว่าเพื่อนๆก็เ,เ,เช่นกัน One, two, three.